สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ หลังจากยีนงาน USA หายไปนานนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับผม เป็นงานแบบสียีนสวยๆครับ สียีนสีดำครับ ติดงานแบรนด์เยอะ ติดไซส์ใหญ่เยอะนะครับ ใครที่อยากเอายีนไปขายครับ ลองดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าสวยๆทุกตัวนะครับเป็นคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้ว รีดให้เรียบร้อยนะครับ ยิงป้ายให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ สวยทุกตัว ใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ จัดได้เลยนะครับ เพราะเป็นงาน USA นี่จะติดไซส์ใหญ่เยอะๆนะครับ ไซส์ใหญ่เยอะๆก็สามารถทำราคาได้นะครับผม สวยเลย ยืดเอว34 36นะครับ สวย ขายได้ทุกทั้งปีครับ งานยีนขายได้ทั้งปีไม่เคยมีเอานะครับ ขายได้ตลอดนะครับ เป็นเอวยืดทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัวเป็นขาเดฟขากระบอกนะครับปนๆกันไปนะครับ แต่ว่าเอวยืดทุกตัว ขายง่ายขายดีนะครับ ขายง่ายขายดี สวยตัวเล็กก็มีนะครับ เอวประมาณ26 27ก็มีนะครับ26 27ติดแบรนด์เยอะนะครับนี่ก็สวยนี่ขาเดฟเอวยืดยืดนี่ก็รีวาย รีวายมัน รีวายนะครับรีวายรีวายโอ้โหสวย รีวายนี่ก็ไปทำราคาได้นะครับทำราคาได้ นี่ก็รีวาย รีวายเดนเซนนี่ก็รีวาย โอ้โหสวยจัดสวยจัด สินค้าที่หายไปนานนะครับ สินค้าเพิ่งได้มานะครับหายไปนานเพิ่งได้มาเนี่ยสวยโอ้โหนี่ของลี ลี ลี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 โอ้โหสวยจัดสวยจัด ก็สวยนี่เอล34 36นี่ก็รีวาย รีวายเยอะมากโอ้โห รีวายเยอะมาก สีเข้มเข้มขากระบอกกระบอก อันนี้ก็รีอีก ติดแบรนด์เยอะนะครับ โอ้สวยทุกตัว สีเข้มเข้ม อันนี้ก็รีวายนะรีวาย รีวาย Signature สวย อันนี้ก็รีอีก นี่ก็รีอีกโอ้ยแบรนด์เยอะจริงๆเลย สวย นี่ก็ไซส์ใหญ่36 38อ่ะใครต้องการไซส์ใหญ่จัดได้เลยนะครับ โอ้เอวยืดยืดสีเข้มเข้มเอวยืดยืด แบรนด์นี้ก็ดีครับแบรนด์ไนเวสอันนี้ก็แพงครับแบรนด์ไนเวส แบรนด์ของอเมริกา สวยตัวสีเข้มๆนะครับ ขายได้ทั้งปีไม่มีเอา เพราะเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยโอ้โหตัวนี้สวยนี่ก็ไซส์ใหญ่อันนี้ก็เอวประมาณ38 40นะ38 40ไซส์ใหญ่เยอะ จัดสวยจัด นี่ก็ไซส์34 36อู้แต่งขาด แบบเดิมๆนะครับของแบบเดิมๆนี่แบรนด์โอเนวี่ โอเนวี่สวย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  สีเข้มๆโอ้สวยจัดสวยจัด มันก็สวยโอ้แบรนด์ดีแบรนด์ดีนี่ก็เลสไคบอนนี่ก็แบรนด์ดีนะครับเลสไคบอน สวยจัดสวยจัด ขายได้ทุกตลาดครับสินค้ายีนเป็นงานที่ขายง่ายๆครับไม่เคยมีเอาขายได้ตลอดมือเก่ามือใหม่ขายได้หมดนะครับ สวย ก็สวย ใส่27 28ก็มีเยอะ27 28แต่งไปขาขาด โอ้สวยจัด พวกสีดำก็มีนะครับมีทั้งยีนสีน้ำเงินเข้มๆสีดำฮะสีดำสนิทสนิทอย่างนี้ครับสวยก็โอเนวี่ สีดำสนิทอย่างนี้ก็ใส่ทำงานได้ใส่ทำงานใส่ลำลองสวยนะครับ มีทั้งยีนสีน้ำเงินสีดำปนๆกันไปนะครับ แต่เป็นเอวยืดทุกตัวครับเอวยืดเป็นงานที่ใส่ง่ายๆครับใส่ง่ายๆทามแอนชูนี่ก็สวยขากระบอก ตัวเล็กๆนี่ก็โอเนวี่ โอ้โหติดแบรนด์เยอะติดแบรนด์เยอะ ก็สีดำขากระบอก ขาเด็บๆนี่ก็สวยโอ้โหยืดๆนะครับเป็นเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดขายง่ายขายง่ายครับการจำกัดไซส์มันจะไม่มีเยอะนะฮะ สีเข้มๆโอ้ยสวยจัดสวยจัด โอ้แต่งขาด แต่งขาดเดิมๆครับแต่งขาดเดิมๆนะครับแต่งขาดเดิมๆเลย สวยสวย นี่ก็ขากระบอก เอว34ใครที่กำลังหาไซส์ใหญ่อยู่34 36 38 40เงี้ยมีเยอะมากนะครับจัดไปได้เลยนะครับ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับ ตรงตามรีวิวทุกอย่างนะครับ สีดำ สีดำนี่ก็โอเนวี่ โอเนวี่ สายเสื่อมก็ดำสนิทนะครับไม่ดำไม่กระดำกระด่างครับสีดำสนิทนะครับ นี่ก็สวยโอ้โหขาเด็บๆ แต่งขาเดิมๆครับ แต่งขาเดิมๆสวยจัดสวยจัด ยืดทั้งตัว นี่ก็3เอว34 36โอ้ยสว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 ย สวยจัดสวยจัด นี่ก็ Old Navy แบรนด์นี้ Old Navy มาเยอะมากครับ Old Navy สวย ใส่ใหญ่34 36สวยทุกตัวสีดำ สีดำก็ Old Navy Old Navy เยอะมากนะครับ Old Navy ก็แบรนด์ดังของอเมริกานะครับโอ้โหสวยจัดสวยจัด เดฟเดฟเอวยืดยืด ขายได้ทุกตลาดนะครับตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดนะครับ นี่ก็สวยนะนี่สีดำ สีดำก็ Old Navy โอ้ Old Navy เยอะมาก แต่งขาดอีกต่างหากเนี่ยแต่งขาดสวยๆ นี่ก็เอวมัน29 30สวยจัดสวยจัด สีน้ำเงินเข้มเข้ม นี่ก็เอว27 28สวยทุกตัวสีเข้มๆทุกตัวนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยนะครับนี่ Old Navy คัดมาเรียบร้อยสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงเรื่องตำหนินะครับเพราะว่าทางร้านก็เอามาขายเองแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ ขายเองครับตัวไหนขายดีขายวิ่ง ทางร้านขายได้ลูกค้าก็ขายได้ครับ นี่ก็สวยโอ้โหนี่ก็สวยแต่งขาเดิมๆ สวยจัดแต่งขาเดิมๆสวยจัด Old Navy Old Navy นี่เยอะมากนะครับ Old Navy คุณภาพเกรด A ครับคุณภาพเกรด A สวยทุกตัว สีเข้มๆ โอเคครับสินค้าก็ประมาณนี้ครับเป็นงาน ยีนยืดกับเอวยืดยืดทั้งตัวนะครับเป็นงาน USA นะครับสินค้าสายใหญ่เยอะติดแบรนด์เยอะนะครับแนะนำเลยครับสินค้าตัวนี้แนะนำขายดีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาเลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม